สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก เดือน สาม กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายนะครับผม สองช่วงเวลาด้วยกันนะครับผม ช่วงแรกจะเป็น สิบนาฬิกายี่สิบ ถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบ นะครับ ในช่วงต่อไปจะเป็น ยี่สิบนาฬิกาศูนย์หก ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์หก นะครับผม เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เรามาดูที่เขตจับระดับต่ำมันก่อนเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับผม สภาพอากาศถุงทรายนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะ หนึ่งพัน ซับแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย